สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเป็น incubator นะครับ เป็น yp สองพัน นะครับ เป็นยี่ห้อ David นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันครับ ตัวเครื่องนะครับจะเป็นกระโจมแบบสายนะครับ ประกอบด้วยหน้าจอนะครับ ตัวฐานวางกระโจม ด้านล่างจะมีลิ้นชักให้นะครับ แล้วส่วนล้อทั้งสี่ล้อสามารถล็อกล็อกได้ทุกล้อนะครับผม ตัวนี้สามารถปรับส่วนสูงได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูวิธีการปรับส่วนสูงนะครับ จะมีแป้นเหยียบนะครับ อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ลูกศรขึ้นคือปรับขึ้นนะครับ ลูกศรลงคือปรับ เดี๋ยวเราลองปรับดูครับ ก็คือให้เราเหยียบไปนะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับส่วนสูง ต่อไปนะครับ เรามาดูส่วนของกระโจมด้านบนนะครับ ตัวนี้ เราจะมีช่องเปิดปิดให้สี่ สี่ช่องด้านหน้านะครับหมายถึงว่าด้านหน้าด้านหลังจะมีสี่ช่อง แล้วก็จะมีด้านหัวท้ายอีกอย่างหนึ่งช่องนะครับ วิธีเปิดปิดเราสามารถกดได้เลยครับ จะเป็นออโต้นะครับ ไม่ต้องเอามือมาเปิด ตัวฝาจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่วนของด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง จะมีช่องใส่สายน้ำเกลือนะครับ ด้านละห้าช่องนะครับ ทั้งหัวทั้งท้าย แล้วฝั่งนี้จะเป็นตัวเปิดแบบมือหมุนนะครับ แบบนี้ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีเป็นพวกสายสายเทมหรือ อาร์ ไอ วี ได้นะครับ ด้านบน ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเสาน้ำเกลือนะครับ แล้วก็เป็นถาดวางของนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณสามกิโล นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราดูที่ส่วนของหน้าจอกันดีครับ ส่วนของหน้าจอนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวส่วนหน้าจอนะครับ เป็นปุ่มกด ปุ่มปลดล็อกต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องใส่น้ำให้ความชื้นนะครับ ตัวเครื่อง เราสามารถเปิดใส่น้ำได้เลย อันนี้จะเป็นปุ่มปรับเตียงนะครับ องศาเตียงปรับสูงต่ำได้ อันนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เราบิดไว้แล้วเดี๋ยวมันก็จะหมุนเอง มันก็จะยกขึ้นให้เอง ส่วนใต้ฐานกระโจมนะครับ เราจะมีเป็นลิ้นชักให้ครับ ลิ้นชักตัวนี้สามารถเปิดได้สองด้านนะครับ ก็คือเปิดอย่างนี้ได้ หรือว่าจะเปิดอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ อ่ะ จะได้ทั้งสองฝั่งเลย หรือว่าจะบิดออกมาเป็นถาดวางของได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวตู้นะครับ เราก็สามารถยกขึ้นเพื่อทำหัตถการนะครับ หรือว่าวางเด็กได้สองวิธีนะครับ จะมีสองวิธี อันแรกนะครับก็คือ บิด ตัวสลักตรงนี้ลงนะครับ แล้วกดออก อันนี้จะเป็นการเปิดแบบผนังด้านเดียวนะครับ ปิดเข้าไปหมดเลย หรือว่าเราจะยกขึ้นนะครับ ตรงนี้จะจับตรงนี้ยกขึ้น ก็คือจะเป็นการเปิดทั้งตู้นะครับ ในกรณีที่ทำเอ็กซเรย์นะครับ เราสามารถดึงถังได้ มีช่องใส่สายเอ็กซเรย์ให้ ส่วนวิธีการปิดนะครับ ด้านข้างตรงนี้ เราจะมีสลักนะครับ ให้เราประคองตัวกระโจมไว้หนึ่ง หนึ่งมือนะครับ แล้วก็ดึงสลักออก ในส่วนของอุปกรณ์ประกอบนะครับ เราก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์โผตัวนี้ให้นะครับ สองเส้นนะครับ เป็น temp หนึ่ง temp สองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Air Filter นะครับ กรองอากาศ ส่วนกระป๋องนี้จะเป็นออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ มีให้สองตัวนะครับ ก็คือหนึ่งชุดเนี่ยใช้สองตัว อันนี้ก็จะเป็นที่ cal ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ วิธีการใช้งานเครื่องนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดู จุดเสียบสายไฟนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ จะมีที่เสียบสายไฟ เอ ซี อย่างนี้นะครับ ให้เราเสียบสายไฟ เอ ซี เข้ากับไฟบ้านนะครับ และสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตัวควบคุมไฟนะครับผม ให้เราเปิดสวิตช์ หลังจากที่เราเสียบสายไฟและเปิดสวิตช์ด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของหน้าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมอีกหนึ่งจุด สวิตช์เนี่ยจะอยู่ใต้ฐานจอนะครับ เดี๋ยวเราดูสวิตช์กัน นะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดใช้งานเครื่อง ระหว่างที่เปิดเครื่องเนี่ยครับ รอเครื่องบูตสักครู่นะครับ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานแล้วจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูโหมดและก็วิธีการใช้งานนะครับ รวมถึงปุ่มต่างๆของหน้าจอกันนะครับ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะครับ เราก็จะมีเป็นตัว indicator ต่างๆด้านข้างนะครับ บอกว่าพลังงานอุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ด นะครับ แบตเตอรี่ อย่างตัว power เนี่ยครับ ก็คือเราเปิดเครื่องใช้งานแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นในส่วนของ power นะครับผม อ่า นะครับ ต่อไปนะครับ อุณหภูมิ over over temp สามสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ กรณีที่เราต้องการตั้งค่าอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยให้มากกว่า สามสิบเจ็ด จะเป็นโหมดล็อกอยู่นะครับ เราต้องกดเปิดโหมดนี้ก่อน ถ้าเรากดเปิดโหมดนี้แล้วเนี่ยครับ ตัวไฟตัวนี้จะติดขึ้นมานะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่หมายถึงว่าเรากำลังใช้งาน แบตเตอรี่อยู่นะครับ มีใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ด้านล่างนะครับ ถ้ามี alarm จะขึ้น alarm ที่ตรงนี้นะครับ เป็นไฟสีส้มขึ้นมา ส่วนด้านข้างตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม Hard Key ซึ่ง จะมีเส้นโยงให้แล้วว่าถ้าเรากดอันนี้จะเป็นอะไรนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตามโหมดของแต่ละโหมดที่เราใช้นะครับ สมมติว่าเรากดเข้าไปในโหมด Air นะครับ ตัวนี้ด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็นเซตนะครับ เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิ over สามสิบเจ็ด เป็นเทรนย้อนหลังกลับสู่หน้า home นะครับ เมื่อเรากลับมาแล้วเนี่ยค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่แสดงบนหน้าจอนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดอุณหภูมินะครับ อันนี้ปุ่มล็อกหน้าจอ โดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องจะล็อกหน้าจอเอง หลังจากเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้า วิเครื่องก็จะล็อกหน้าจอนะครับ แล้วเราก็จะไม่สามารถกดปุ่มอื่นได้นะครับ ถ้าต้องการกดปุ่มให้เรากดปลดล็อกก่อนนะครับ ไฟตรงนี้จะติดขึ้นมา ต่อไปนะครับ ปุ่มปิด alarm นะครับ กรณีที่เกิด alarm ต่างๆ ให้เรากดหยุด alarm ตรงนี้นะครับ เครื่องจะหยุด alarm ไว้ สอง นาที ให้เราแก้ไขนะครับ หากไม่มีการแก้ไขเนี่ย alarm ก็จะดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการเสียบ probe นะครับ probe ก็จะมีให้ สอง อันนะครับ จะเป็น probe หนึ่ง probe สอง อันนี้เป็น option เสริมนะครับ จะเป็นตาชั่ง probe เราสามารถเลือกเสียบได้เลยนะครับ ระหว่าง probe หนึ่ง probe สอง นะครับ เมื่อเราเสียบแล้วเนี่ยครับ ให้เรานำสายมาสอดที่รูด้านข้างนะครับ เพื่อเข้าไปติดกับตัวเด็ก เดี๋ยวเราไปดูที่ส่วนของหน้าจอในการตั้งค่ากันครับ ในส่วนของโหมดตัวเครื่องนะครับ เราจะมี สอง โหมด ก็คือเป็นโหมดแอร์ โหมดแอร์ก็คือการควบคุมอุณหภูมิภายในตู้ทั้งหมดนะครับ จะวัดจากอุณหภูมิแอร์ตรงนี้นะครับ และนี่คืออุณหภูมิที่เราเซต อุณหภูมิปัจจุบันนะครับคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แล้วที่เราตั้งค่าไว้คือที่ สามสิบสาม นะครับ ตัวเครื่องตรงนี้จะเป็น heater bar นะครับ ก็จะโชว์บอกว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังทำความร้อนอยู่ที่เต็ม max เลยนะครับ ถ้าอุณหภูมิใกล้ถึงค่าที่ตั้งไว้แล้วเนี่ย ตัว heater bar ตัวนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆ หมายถึงว่าตัวเครื่องจะลดพลังงานลงนะครับ ส่วน skin temp ที่เราเสียบเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เป็นการวัดจากตัวเด็กนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นเป็น trend graph นะครับ อุณหภูมิย้อนหลัง ช่วง สามสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ ตัวนี้จะโชว์บอก อันนี้ก็จะเป็น skin หนึ่ง skin สองนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็น humidity ความชื้นนะครับ ถ้าเราต้องการให้ความชื้นเราสามารถกดเปิดได้นะครับ แต่เราต้องกดปลดล็อกก่อนนะครับ เรากดปลดล็อกปุ๊บไฟติด เราสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นค่าความชื้นที่วัดได้นะครับ ถ้าเราต้องการเซตเรากดหนึ่งครั้ง คำว่าเซตตรงนี้นะครับ จะกระพริบให้เราเลือกได้นะครับ เป็นค่าที่ต้องการนะครับ ว่าต้องการเท่าไหร่ กดหนึ่งครั้งเพื่อปิดนะครับ ถ้าเป็น module disable เนี่ยก็คือไม่ใช้งานนะครับ ส่วนวิธีการเติมน้ำนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เป็นลิ้นชักนะครับ ให้เราเปิดลงมา เปิดลงมาแล้วเนี่ยครับ เราจะมีแถบบอกอยู่ครับว่าน้ำมีอยู่เท่าไหร่นะครับ อย่าให้ต่ำกว่าเส้นสีแดง แล้วก็อย่าให้เกินเส้นสีแดงนะครับ โอเคครับจากนั้นให้เราดึงออกมา ดึงออกมาเนี่ยเราสามารถเติมน้ำที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูจากระดับน้ำด้านล่าง หรือเราจะเปิดเติมก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวก เมื่อเติมเสร็จแล้วนะครับ ให้ดันกลับเข้าไปให้สุดนะครับ ถ้าไม่สุดเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่อไปครับ โหมดต่อไปนะครับ จะเป็นโหมด skin นะครับ โหมด skin ก็คือการวัดอุณหภูมิขึ้นผิวหนังเด็กนะครับ แล้วก็ตัวฮีเตอร์เนี่ยจะทำอุณหภูมิตามผิวหนังเด็กที่วัดจะไม่ได้ทำตามแอร์แล้วนะครับ แอร์เนี่ยคือวัดแอร์ที่ได้ แล้วก็ทำอุณหภูมิภายในแอร์ให้ได้เท่าที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ถ้า skin เนี่ยจะทำอุณหภูมิให้ให้เท่ากับ skin ที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน กดปลดล็อกนะครับ แล้วเราก็กดที่ skin นะครับ แล้วก็เซตอุณหภูมินะครับที่เราต้องการ อ่ะ อันนี้ผมเปิด over สามสิบเจ็ด ไว้ มันก็จะมีไฟสีส้มขึ้นด้านข้างนะครับ อ่ะ อันนี้เราจะตั้งไว้ที่ สามสิบหกจุดห้า เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากด Home ได้เลย นะครับ เราสังเกตเห็นว่าตรง skin เนี่ยจะมีเป็น รูปโหลดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ การทำงานนี้ก็คือจะเป็นโหมด skin แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ ฮีเตอร์ก็จะทำอุณหภูมิ skin ให้ได้เท่ากับที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนแอร์เนี่ยจะเป็นแค่การดูประกอบแล้ว ต่อไปนะครับ ของตัว humidifier นะครับ ที่เราแจ้งไปแล้วเมื่อกี้ ก็คือสามารถกดเลือกแล้วตั้งค่าได้เลย อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวออกซิเจนนะครับ ตัวด้านนี้จะเป็นให้ออกซิเจนเด็กนะครับ ภายในตู้ เราก็สามารถเปิดเพื่อเซตค่าได้เหมือนกันนะครับ ว่าเราต้องการให้เท่าไหร่เราก็กดเซตนะครับ อ่ะ ตัวเซตกระพริบเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้เท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ให้เรากดปิดได้เลยครับ วิธีการตั้งอุณหภูมิ over สามสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าเกิน สามสิบเจ็ด นะครับ ขั้นตอนแรกให้เรากดปุ่มปลดล็อกก่อนนะครับ เลือกโหมดที่ต้องการใช้งานครับ กดเซตนะครับ ตั้งอุณหภูมิให้ถึง สามสิบเจ็ด ก่อนนะครับผม เมื่ออุณหภูมิถึง สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ ในส่วนของ หัวข้อที่สองตรงนี้จะมีเป็นมากกว่า สามสิบเจ็ด นะครับ ให้เรากด อ่า เมื่อเรากดแล้วไฟด้านซ้ายจะติดขึ้นมาตรงนี้นะครับ สีส้ม จากนั้นให้เราตั้งอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยครับ อ่า นะครับ อย่างเช่นเราต้องการตั้ง สามสิบแปด ก็กด สามสิบแปด ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการกลับมาต่ำกว่า สามสิบเจ็ด ให้เรากดกลับมาได้เลยครับ แล้วตัวเครื่องก็จะปิดโหมด over สามสิบเจ็ด เอง ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็จะมีเป็นที่ช่องเสียบของตัวให้ออกซิเจนนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Servo Control ก็คือตัวเครื่องคำนวณให้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Manual นะครับ ก็คือการที่เราต่อผ่าน flow ต่างๆนะครับ แล้วเราก็สามารถต่อออกซิเจนเข้าตรงนี้ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ตัวเครื่องคำนวณให้ ให้เรามาต่อฝั่งที่เป็น Servo Control นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับ อยู่ด้านบนให้เราไขออกครับ นะครับ เมื่อเราไขออกตัวนี้จะเจอฟิลเตอร์หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นตัวกรองอากาศ แล้วเราก็แถมให้แล้วอีกหนึ่งอันนะครับ อยู่ในกล่อง ระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนนะครับ ถ้าใช้งานตลอดทุกวันก็ประมาณ สี่ เดือนถึง หก เดือนนะครับ ให้เช็คความ ให้เช็คสีนะครับ ว่าสีเริ่มเปลี่ยนไหม ถ้าสีเปลี่ยนแล้วเราก็เปลี่ยนได้เลยครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ใส่กลับเหมือนเดิมและไขน็อตกลับเข้าไปครับ